มาแล้วครับฉางอันลูมิน น้องหน้ายิ้มที่ใครเห็นก็บอกพร้อมกันเลยว่า น้องมันง่วงฉางอันลูมินไฟท้ายกลมๆแบบนี้น่ารักตะมูตะมีไม่ไหว ฝาท้ายเปิดแบบนี้ครับ กดเปาะแล้วก็ดึงขึ้น ว้าวสปริงด้วย โหแล้วประตูอย่างกว้างให้มาทำไมขนาดเนี้ย อย่างกว้างนี่ประตูกดปุ๊บเปิดบานใหญ่เหมือนกันนะเอาเรื่องนะตัวผมเนี่ยสูง 184 นะดูเนี่ยสูงอย่างเงี้ยนั่งได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน เข้าไงวะเนี่ยฮัลโหลไปแล้วนะเฮ้ยเข้าไม่ยากเว้ย มันดูโล่งนะมันมีกระจกบานฟิกอยู่ตรงนี้บานหนึ่งระยะเข่าไม่ติดระยะหัวโล่งๆเฮ้อกูว่าติดตัวใหญ่ขนาดเนี้ยยังไงก็ติด นี่ นั่งเป็นคนชายเลยมีที่พักแขนตรงนี้ด้วย คิดดูดิ city car ไซส์เล็กขนาดเนี้ย ยังทำได้ขนาดนี้เลย เปิดราคาเรียบร้อยแล้วครับกับฉางอันลูมินน้องหน้ายิ้มที่ใครๆก็บอกว่าง่วงลูมินเขาเปิดตัวราคาแล้วนะรุ่น LDC จะอยู่ที่ 499,000 บาทส่วนรุ่น L จะอยู่ที่ 479,000 บาทราคาถือว่าตลาดแตกแน่รุ่นนี้
ฉางอันlumin รถไฟฟ้าไซส์มินิ ไฟหน้าและไฟท้ายกลมๆ มีเปลือกตามาขนาดนี้ มองมุมไหนก็โคตรน่ารักชิบเป่งเลย น้องง่วง ก็ง่วงอะครับ ไม่ได้หยิ่งนะ รถไฟฟ้า CityEv ไซส์มินิ เล็กๆ น่ารักน่ารัก กระทัดรัดตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการใช้งานรถทุกวัน ดีไซน์ออกมาแบบ 3 ประตู 4 ที่นั่ง รวมประตูหลังแล้วนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดกำลังพอดีเลย ล้อขนาด 14 นิ้ว มีฝาครอบลายดอกไม้มาให้ น่ารักน่าใช้อีกแล้ว กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มีแถบไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะ
น่ารักตะมุกตะมี ซิตี้ฝั่งนู้นอ่ะ
เกียร์จะเป็นมือหมุนอยู่ตรงกลาง และมีปุ่มปรับโหมดการขับขี่ มีทั้ง Eco และ Sport จะแรงหรือประหยัดกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว รู้เรื่องเลย สิ่งที่น้องหน้าง่วงให้มาทั้งภายในและภายนอกน่ารักมาก แต่ไม่ได้โดดเด่นอะไร มีแต่ความน่ารักน่าง่วง เน้นใช้งานในเมือง เพราะมันเป็นรถไฟฟ้า EV City Car สายประหยัดสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนมาสัมผัสและใช้งานรถไฟฟ้าครั้งแรก ราคาน้องเปิดตัวมาไม่แรงมากในตลาดรถไซส์มินิแบบนี้ โคตรน่าสนใจกับไอ้เจ้าน้องหน้าง่วงคันเนี้ยใครอยากไปดูหรือสัมผัสน้องหน้าง่วงไปได้ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี มีตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึง 7 เมษายน 2567 และอย่าลืมกดติดตามเพจอีจันไว้นะ วันนี้ไม่ไหวแล้ว โคตรง่วงเลยอ่ะ อ้าว